นี่คือเรื่องราวของคุณป้ามหาเศรษฐีคนหนึ่งที่ป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้วันดีคืนดีเอาสมบัติที่มีอยู่ในบ้านตัวเองไปให้ชาวบ้านเอานาฬิกาแพงๆไปให้ชาวบ้านหมดรูปภาพหลักล้านอะไรคุณป้าคือให้ชาวบ้านไปหมดเลย จนในที่สุดค่ะทุกคนลูกสาวแท้ๆของคุณป้าได้รวมหัวกันบอกป้าว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปหาหมอนะ แต่ปรากฏว่าพาคุณป้าไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวชค่ะเหตุผลเลยก็เพราะว่าคุณป้าคนนี้ได้รับการวินิจฉัยค่ะ ว่าเป็นโรคสมองส่วนหน้าเสื่อมผลข้างเคียงของโรคก็คือจะขาดความยับยั้งชั่งใจ ถึงได้เป็นเหตุผลที่คุณป้าชอบเอาสมบัติของตัวเองให้คนอื่นไปทั่วนั่นแหละ คือกลายเป็นว่าจากคุณป้าที่มีลูกมีสมบัติเยอะๆ มันเหมือนกลายเป็นเรดาร์คอยเรียกแมงดาให้มาเกาะคุณป้ากินนึกออกปะแก๊งลูกสาวก็อยากให้แม่หายนั่นแหละไปปรึกษาจิตแพทย์แล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าอาการมันค่อนข้างหนัก ถ้าเกิดส่งไปอยู่คลินิกบำบัดเลยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล 24 ชั่วโมง ตัดภาพมาที่ฝั่งของคุณป้า ในขณะที่ลูกสาวเนี่ยเชื่อคุณหมอสนิทใจว่าแม่ตัวเองต้องเป็นโรคสมองเสื่อมแต่คุณป้าคืองงมากฉันป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมตั้งแต่เมื่อไหร่ความจำฉันยังดี ยังออกไปเที่ยวกลางคืนกลับบ้านได้เองสบายเฉิบปรากฏว่าคุณป้าอยู่ในคลินิกได้ประมาณ 27 คืน คุณป้าคนนี้ก็เริ่มหาทางออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็จัดการเดินหน้าฟ้องลูกตัวเองกับคุณหมอที่วินิจฉัยโรคให้นางมั่วทำให้ตอนนั้นค่ะทุกคนศาลต้องส่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาประเมินอาการคุณป้าต่อเรื่อยๆ เพื่อมาสรุปกันจริง ๆ ให้ได้ค่ะว่าจริงๆแล้วคุณป้าป่วยจริงหรือเปล่าแต่เรื่องแปลกของเรื่องนี้ก็คืออีผลวินิจฉัยโรคของป้าคือมันหายไปไหนก็ไม่รู้ มันแปลกไงถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ 27 คืนเรื่องนี้มีพากย์ไทยใน Netflix ค่ะใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ